เรื่องสั้นชุดปากกาทอง เล่าโดยอาจารย์เพชรลดาเฟื่องอักษร เรื่องที่จะนำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ ชายคนหนึ่งที่มีความมักโลภไปจับปลาในเขตอภัยทาน แต่โดนเอาคืน ด้วยปลานั่นแหละค่ะ จะเป็นยังไงมาติดตามกันได้ใน เรื่องสั้นกรรมที่มีชื่อตอนว่า ลานบุญค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า ผมกลับเข้าบ้านในเย็นวันหนึ่งด้วยความหิวโหย ผมตรงรีเข้าไปในครัวเลยทีเดียว ปรากฏว่าที่ครัวไม่มีอะไรสักอย่าง มีแต่เพียงข้าวสารที่ยังไม่ได้หุงเท่านั้น ผมหัวเสียมากทีเดียวเพราะความหิว แต่ไม่รู้จะโทษใครดี เพราะมันเป็นความผิดของตัวเอง จะโทษเมียก็ไม่ได้ เพราะเมียออกไปทำงานกว่าจะกลับก็เกือบหกโมงเย็น บางวันก็เกือบสองทุ่ม หน้าที่หุงหาอาหารมันเป็นหน้าที่ของผม แต่วันนี้ผมจะทำอะไรให้เมียกินดี ในเมื่อผมเสียพนันมาจนหมดตัว เมียให้ไว้สองร้อยหมดเกลี้ยง ไม่เหลือสักสลึง ผมถึงบ้านป้าแช่ม ป้าแกคงช่วยผมได้ในเย็นนี้ แก้ขัดไปก่อน แล้วค่อยคิดกันอีกที นึกแล้วผมก็เดินไปที่ร้านป้าแช่ม เชื่อไข่แกมาทอดสามฟองไว้ให้เมีย เสร็จแล้วก็บอกคนข้างๆบ้าน ว่าหากเมียมา ก็บอกว่าผมไปหาปลากับเพื่อนฝูง สี่ห้าทุ่มจะกลับ จะไปไกลหน่อย บอกให้เขากินข้าวก่อนผมได้เลยนะ ผมเอาเรือออกจากบ้าน ด้วยใจที่ไม่เป็นสุขเท่าไหร่นัก นึกถึงชีวิตตัวเองแล้วก็กลุ้ม จนป่านนี้ ยังไม่เป็นโลเป็นพายอะไรสักอย่าง เป็นผู้ชายแท้ๆ แต่ยังเกาะเมียกินอยู่จนเดี๋ยวนี้ อายุผมตอนนี้สามสิบปีแล้ว ได้กับเมียมาเกือบสิบปี ยังไม่มีลูกด้วยกัน ครั้งแรก ผมก็เป็นช่างปูน รับจ้างไปทั่ว ทำอยู่หลายปี เพิ่งมาเลิกเมื่อตอนตกตึกสามชั้น แล้วหลังหัก รักษาหลังอยู่เกือบปี พอค่อยยังชั่ว ก็ทำงานหนักไม่ไหว เมียผมที่เคยเป็นแค่กรรมกรรับจ้าง ก็ต้องลาออก เพราะค่าจ้างถูก ไม่พอใช้จ่ายในบ้าน เธอไปรับจ้างทำสวน เป็นงานเหมา เงินดีกว่ากรรมกรหลายเท่า ประนอมบอกให้ผมอยู่บ้านเฉยๆ เพราะขืนไปด้วยก็ทำอะไรไม่ไหว ผมจึงมีหน้าที่เป็นแม่บ้าน มาเกือบสามปีแล้ว ผู้ชายอยู่บ้านเฉยๆได้สมัยไหร่ล่ะครับ ผมนั้นปกติก็ชีพจรลงเท้าอยู่แล้ว ให้อยู่บ้านเฉยๆก็กระไรอยู่ หลังจากเมียไปแล้ว ผมก็ซักผ้า ถูบ้าน ทำงานบ้านเสร็จทุกอย่าง ผมก็ออกไปเที่ยวตามบ้านเพื่อนฝูงทั่วไปในละแวกนั้น กัดปลา ชนไก่ เอาทุกอย่าง โดยไม่ให้เมียรู้ หนักๆเข้าก็ไฮโล ถั่ว โป เล่นหมด เอาเงินที่เมียฝากไว้นั่นแหละเล่น แรกๆก็เล่นได้เรื่อยๆ ย่ามใจ เล่นต่อไปมันก็มีแต่เข้าเนื้อ จนเงินที่เมียทำงานฝากไว้ให้เก็บสี่ห้าพันบาท ก็หมดเกลี้ยงไม่เหลือหรอ จนแม้ในวันนี้ เมียให้ไว้สองร้อยบาทในตอนเช้าก็หมดแล้ว หมดไปเพราะผมเล่นไฮโลที่บ้านเพื่อนนั่นเอง ทั้งๆที่ตั้งใจเป็นมั่นเป็นเหมาะ ว่าวันนี้หากเมียให้เงิน จะเอาไปซื้อแหมาออกหาปลาไปขายตลาด เก็บเงินเก็บทองสักที หากหาจริงๆ คงไม่นานก็เก็บเงินให้เมียได้ เพราะปลาแถวคลองนี้ชุมเหมือนกัน แต่การไม่เป็นอย่างนั้น ผมบังเอิญถูกเพื่อนลากไปเล่นการพนันซะก่อน เงินมันก็เลยหมด ตกกลางคืนนั้น ผมพายเรือไปยืมเครื่องมือหาปลาจากเพื่อน แล้วก็เริ่มทำงานตามที่ตั้งใจทันที กะว่าจะดักปลาได้สี่ห้าโล ก็จะแบ่งไปทำกับข้าวบ้าง ขายบ้าง รับหน้าเมียไปพลางๆก่อน แต่ว่าหาปลาอยู่จนสามทุ่ม ก็ยังไม่ได้ปลาเลยสักตัว ไม่รู้เป็นอะไร ซวยจริงๆ ฉับพลันนั้น ผมก็นึกถึงลานบุญวัด ซึ่งอยู่ไม่ห่างไกลจากละแวกบ้านผมเท่าไหร่นัก วัดนั้นใครก็รู้จักดี ว่ามีปลาสวายนับหมื่นนับแสนตัว ไปอาศัยอยู่ที่หน้าวัด แล้วพระท่านก็เลี้ยงไว้ ปัจจุบันมีประชาชนไปดูกันไม่ขาด จนหลวงพ่อต้องขายขนมปังให้ผู้ใจบุญ ซื้อเลี้ยงปลา เอาเงินเข้าวัดทุกวัน ยิ่งนาน ปลาก็ยิ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้น และแต่ละตัวก็ใหญ่ๆทั้งนั้น ผมเองก็เคยไปดู ยังแอบคะเนในใจ ว่าตัวหนึ่งคงตกสี่ห้ากิโล หากผมขโมยปลาวัด สักคืนละสิบตัวแล้วเอาไปขาย ไม่กี่วัน ผมก็เก็บเงินได้หลายทีเดียว คงพอใช้คืนเมียแน่ๆ เพราะปลาสวายวัดกิโลหนึ่งก็หลายสิบบาทเหมือนกัน ปลาจำนวนแสนนั่น ก็คงไม่ยุบไปมากเท่าไหร่หรอก คิดได้ดังนั้นผมก็ไม่รอช้า ลืมบาปกรรมจนหมดสิ้น พายเรือจ้ำอ้าวไปไม่รอช้า คืนเดือนแรมซะด้วย คงสะดวกในการจับพวกนั้นได้ง่ายๆ ผมมองสวิงที่วางอยู่กลางลำเรือ คืนนี้จะช้อนปลาให้มันไปเลย พอถึงเขตวัด ผมก็เห็นทุกอย่าง เงียบสงบวังเวง เพราะมันดึกมากแล้ว ทั้งพระทั้งคนคงจะนอนหลับกันหมดแล้ว เอาละวะ ผมคิดในใจ พลางค่อยๆวาดเรือเข้าไปยังจุดหมายที่ต้องการ โอ้โห มันมากมายเหลือกำลัง เหล่าปลาสวาย ดำผุดดำว่ายกันให้คึกคัก ไม่รู้จักหลับจักนอน แต่ละตัว เป้งๆทั้งนั้นเลย ผมเลี้ยวซ้าย แลขวา บริเวณนั้นไม่มีใครเลย นอกจากความเงียบ หลังจากมองซ้ายมองขวาจนแน่ใจแล้ว ผมก็ถอนใจโล่งอก ยกพายขึ้นพาดตัก แล้วคว้าสวิงมาเตรียมช้อนปลาสวายตัวเขื่องเหล่านั้น ช่างง่ายดายซะเหลือเกิน ตัวแรกที่ช้อนขึ้นมาได้ หนักจนต้องออกแรงเหวี่ยงขึ้นมา คะเนดูราวๆ เจ็ดแปดกิโลแน่ๆ ผมเทมันลงกลางลำเรือ ช้อนตัวใหม่ หากเอาแต่ตัวใหญ่ๆอ้วนๆ สักสองสามตัว แล้วก็ตัวที่สี่ ตัวที่ห้าไปเรื่อยๆ ผมช้อนปลาด้วยความเมามัน มันช่างง่ายดายซะเหลือเกิน ท้องเรือผมเต็มไปด้วยปลาสวาย ที่นอนพะงาบพะงาบอยู่เป็นสิบเลยทีเดียว ผมย่ามใจนัก ผมวาดเรือกลับ ตั้งใจว่าประเดี๋ยวจะมาใหม่ เอาให้สะใจไปเลย ผมพายเรือบรรทุกปลาสวายเหล่านั้น กลับทางเก่าด้วยใจที่มีแรงขึ้นมาบ้าง ไม่กี่วัน ผมก็มีเงินใช้คืนเมียแน่ๆ และต่อไป หากจะเล่น ก็หาปลาไปขายเล่นเอง โดยไม่เอาเงินเมียไปเล่น พายเรือมาได้ครึ่งทาง ก็แวะขึ้นบก ตรงนั้นเป็นป่าละเมาะเตี้ยๆ ผมขึ้นไปจัดการเอาพลั่วที่มีอยู่ในเรือ ขุดหลุมลึกห่างจากริมแม่น้ำหลายวา ขุดเสร็จ ผมก็จัดการขนปลามาใส่ในหลุม ตั้งใจไว้ว่า พรุ่งนี้จะมาขนไปขายที่ตลาด เสร็จจากการขังปลาไว้ในหลุมแล้ว ผมก็วาดเรือกลับไปหน้าวัดเหมือนเดิม ใจกระหยิ่มยิ้มย่องอย่างเป็นสุข ขายสักร้อยสองร้อยโลต่อวัน น่าจะเป็นเศรษฐีจริงๆ ผมลงมือช้อนปลาใส่เรืออย่างเร่งรีบ เพราะกะว่า หากสองครั้งไม่เต็มหลุม ก็จะมาจับอีกครั้งหนึ่ง ปลาเป็นแสนๆ หลวงพ่อคงไม่ทันได้สังเกตหรอกนะ ว่าปลาหายไป เมื่อเต็มลำเรือ ผมก็เตรียมหันหัวเรือกลับ แต่คราวนี้ผมตกใจสุดขีด เพราะรู้สึกเหมือนมีอะไรหนุนลำเรือเอาไว้ อะไรวะ ผมชะงักพายฉับพลัน เรือที่ผมนั่งอยู่ก็เอียงวูบวาบ เดี๋ยวซ้าย เดี๋ยวขวา เหมือนมีอะไรมาแกล้งดุนอย่างนั้นแหละ ผมพยายามบังคับเรือให้สงบเต็มที่ แต่เรือก็ไม่หยุดนิ่งตามที่ผมบังคับ ในที่สุดเรือก็คว่ำ ใจผมหาย พยายามว่ายน้ำไปเกาะเรือด้วยความตกใจจนเหลือจะกล่าว ขณะเดียวกันก็รู้สึกเหมือนมีอะไรมารุมตามเนื้อตามตัว ผมปัด โดยแรงด้วยมือข้างหนึ่ง คุณพระช่วย ทั้งเนื้อทั้งตัวผมมีแต่ปลาสวายทั้งนั้น มันทั้งดม ทั้งดัน ผมพยายามว่ายน้ำหนีเต็มที่ด้วยความตกใจกลัวสุดขีด ผมว่ายน้ำแบบไม่คิดชีวิต โดยไม่เหลียวหลัง แต่ความรู้สึกเหมือนถูกปลาฝูงใหญ่ตามอย่างไม่ลดละ แขนขาผมปัดป่ายเปะปะ ขณะว่ายน้ำก็รู้สึกเหมือนปะทะกับบรรดาปลาสวายเหล่านั้น ผมรู้สึกเหมือนตกนรก นรกที่น่ากลัว หูผมแว่วเหมือนเสียงขู่ขับไล่ มันออกมาจากปากปลาเหล่านั้นแน่ๆ ช่วยผมด้วย ผมว่ายน้ำจนแทบหมดแรง ปลาฝูงนั้นก็ไม่ลดละ ผมเหลียวไปดูครั้งหนึ่งก็แทบสลบ เพราะฝูงปลาไม่ใช่น้อยๆเลย เห็นหัวดำมาเมื่อมโผล่พ้นผิวน้ำมาเป็นแถวน่ากลัว แถวมันยาวเหยียดเลยทีเดียว โอ้ย ช่วยด้วย ผมร้องอีก ด้วยความกลัวสุดขีด รอบๆกายรู้สึกเหมือนมีอะไรวิ่งชนตลอดเวลา ขณะเกิดความรู้สึกเหมือนตกนรกนั้น ผมก็เห็นแสงตะเกียงลอยอยู่ตรงหน้า พร้อมๆกับมีมือคนยื่นมาจับแขนทั้งสองของผมไว้แล้วดึงขึ้น ผมหมดแรง หมดสติตรงนั้น พอรู้สึกตัวอีกที ผมก็รู้สึกหนาวๆร้อนๆไปทั่วทั้งตัว แถมปวดหัวแทบระเบิด ผมอยู่ที่ไหน อยู่บ้านข้าเอง เป็นไง รู้สึกตัวแล้วเหรอไอ้ทิด เสียงแว่วที่อยู่ใกล้ๆเป็นเสียงคนแก่ ผมลืมตาขึ้นดูข้างกาย ก็เห็นลุงแก่ๆนั่งอยู่กับผู้ชายคนหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นอายุราวๆผม ลุง ไปขโมยปลาเขาหรือเปล่า ผู้ชายคนนั้นดักคอผม พลางมองมาด้วยสายตา เปล่าครับพี่ เปล่า ผมบังเอิญผ่านไปแถวนั้นแล้วเรือคว่ำ ผมกลัวปลามาก จึงร้องให้ช่วย ผมแก้ตัวพลวัน อ๋อ งั้นเหรอ ที่หน้าที่หลังจะผ่านวัดนั้น ก็อย่าไปพายเรือ จนติดหน้าวัด ปลาหลวงพ่อท่านเยอะ พายเลี่ยงๆเอา ครับ บ้านอยู่แถวไหนล่ะ อยู่แถวหัวตะเข้ครับ พรุ่งนี้เช้าค่อยไปเอาเรือนะ คงมีคนกู้ให้แล้วล่ะ คืนนี้นอนซะที่บ้านข้า จวนจะแจ้งแล้ว รุ่งเช้าผมก็เกิดอาการเหมือนจับไข้ ลุงเอายาทำใจมาให้ผมกินซองหนึ่งก็ค่อยยังชั่ว แต่ผมนอนไม่หลับเลย หลับตาครั้งใด ก็เห็นแต่ภาพฝูงปลาแหวกว่ายมารุมถึงผม ผมมองตามลำตัว คล้ายๆมีรอยเขียวเป็นจ้ำๆอยู่ไปทั่ว โดยเฉพาะลำตัว มันไม่กัดคนหรอก ไอ้ปลาสวายนั่นน่ะ มันไม่มีฟันนี่ หากมันมีฟัน เอ็งก็คงไม่รอดหรอก มันนึกว่าเอ็งจะไปทำมันมั้ง สัตว์ทุกตัวมันก็รักชีวิตมันทั้งนั้นแหละ ผมยกมือไหว้ลุงและหลานชายที่นำเรือกลับมาให้ ผมขอแรงหลานชายลุงพายเรือไปส่งจนถึงบ้าน ปรากฏว่าเมียผมไม่ได้ไปทำงาน เพราะความเป็นห่วง ที่ผมหายไปทั้งคืน พี่หายไปยังไง ไหนว่าไปหาปลา แล้วเป็นอะไรไป หน้าซีดเชียว ผมรู้สึกอายคนที่มาส่งเป็นยิ่งนัก เพราะเมียผมแท้ๆ ความลับแตกเลย แต่พี่ชายคนนั้นก็ไม่พูดอะไร ส่งผมเรียบร้อย เขาก็กลับไปด้วยเรือหางยาวรับจ้าง พี่เป็นอะไรไปน่ะ แล้วเมื่อคืนหายไปไหน พี่ก็ไปหาปลานั่นแหละประนอม แต่ถูกปลาเล่นงานเอา ผมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เมียฟัง ตั้งแต่ออกจากบ้านไปหาปลาในตอนค่ำจนถึงเวลานั้น พอฟังผมเล่าจบ เมียก็สมน้ำหน้าซ้ำ มันน่าโดนปลากัดตายไปซะ ของวัดของวายังจะไปวุ่นวาย บุญไม่ชอบทำ กรรมละชอบนัก ดีนะ ที่ปลาสวายนั่นมันไม่มีฟัน ถ้าหากมันมีฟันนะ แม้กระดูกก็ไม่เหลือ ใครเข้าไปจับกัน ฮะ ไอ้ปลาวัดน่ะ เรื่องราวของคนขโมยปลาวัด ก็จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ